นักเรียนโรงเรียนมาบไผ่นะลูก ขณะนี้ เรากำลังปฏิบัติ ภารกิจ ปลูกป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างครับสวยมากเลยลูก เยี่ยมมากจริงๆอ่ะ วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าศาสตร์พระราชา มีความหมายยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับ ศาสตร์พระราชาสามารถแก้ไขปัญหาความยากจนได้จริง ดังนั้นตอนนี้ให้ลูกได้ เรียนรู้กันโดยมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ คุณลุงสงคราม นะครับ
เห็นไหม นี่ต้องลดด้วยน้ำหมักชีวภาพเป็นครั้งสุดท้ายแห้งชามน้ำชามนะครับ
ทำ ลดด้วยน้ำหมักเอออ่าครับแห้งชามน้ำชามอ่ะ
มาด้านนู้นมา ทุกคนปลูกเสร็จก็ต้องห่มฟางห่มฟางแล้วก็ต้องโรยด้วยปุ๋ยหมักปุ๋ยหมักที่พ่อแม่เราทำไว้หรือไม่ก็ปุ๋ยคอก เมื่อโรยแล้วก็เอาใส่น้ำหมักชีวภาพลดเขาเรียกว่าน้ำชามแห้งชาม นะครับ
ครับ
เอาเยอะๆเลย น้ำปุ๋ยหมักครับด้านนี้เสร็จหรือยัง ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยหมัก
เดี๋ยวไปล้างมือด้านบนนะคะ
ชีวภาพเลย
เดี๋ยวไปล้างมือด้านบน
มามาด้านนี้มาโนเออเออใส่แล้ว ลดเลยลดเลย ปุ๋ยหมักยังไม่ได้ใส่ด้านนู้นเออเอาไปใส่ลูกเอาไปใส่ใส่เยอะๆเลยไม่ต้องใส่ลำต้นใส่ไม่ต้องโรยก็ได้ใส่คลุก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 ไปเลย เออ